สวัสดีครับผมอยู่กับพ่อควานนะครับ วันนี้ พบกับเราช่องพังยาย่าพลายน้ำโชคนะครับ ตัววันนี้นะครับพ่อควานนะครับ นี่ครับ มากับยาย่านะครับ วันนี้พ่อควานมากับยาย่า นี่ครับ มาย่าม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 า มาแล้วมา ก็วันนี้นะครับพายาย่านะครับ พ่อควานจะพายาย่านะครับ ออกไปขัดตัวนะครับ ขัดตัวถูตัวนะครับ ให้ผ่อนคลายนะครับ ก็หลังจากที่พ่อควานนะครับ ไม่ค่อยสบายนะครับ ก็เริ่มหายบ้างแล้วนะครับ ผมก็ โอเคแล้วนะครับ <laughs> วันนี้ก็จะพา ยาย่านะครับ ออกไปขัดตัวถูตัวหน่อยนะครับ ก็น้ำโชคไม่ต้องห่วงนะครับ น้ำโชคอยู่ที่บ้านนะครับ มามาย่ามา อยู่กับแม่ควานนะครับ แม่ควานก็อยู่เป็นเพื่อนน้ำโชคนะครับโอ้โหเดินก่อนพ่อเลยครับ ก็วันนี้ก็เอาใจยาย่านะครับ เดี๋ยวยาย่าจะน้อยใจนะครับ <laughs> เดี๋ยวยาย่ามองเห็นทีไรก็ตั้งแต่พ่อควาน ฝึกน้องชายนะครับ เข้าโรงเรียนก็เห็นพ่อควานจับแต่น้องชายนะครับ กลัวพี่สาวนะครับ กลัวพี่ยาย่าจะน้อยใจนะครับ วันนี้ก็เลยหลังจากที่พ่อควานก็ โอเคขึ้นบ้างแล้วพ่อควานก็วันนี้พาพี่ยาย่านะครับ เดินออกกำลังกายนะครับ เข้าป่านะครับ ไปขัดตัวนู่นนะครับ ที่สายยาง ข้างในนะครับสายยางข้างในป่า มีสายยางแล้วก็จะมีต้นไม้ให้ยาย่าได้ขัดตัวด้วยครับ ก็เอาใจใส่อ้อนหน่อยครับกลัวยาย่าจะน้อยใจนะครับ มองดูทีไรก็เห็นแต่พ่อควานจับแต่น้องชายนะครับ วันนี้เอาใจยาย่าหน่อยนะครับหนึ่งวัน เดี๋ยววันหลังเราค่อยพาน้ำโชคมานะครับ มาย่ามามา นี่ มากับยาย่า ส่วนทางนี้นะครับ เราจะเดินผ่านแม่พังฟ้าใสด้วยนะครับ จะผ่านคุณ ยายพังฟ้าใสด้วยนะครับ โอ้โหดูครับยาย่าวันนี้ได้ออกเดินกับพ่อควานสองคนวันนี้ตาใสตานี่ตาปิ๊งเลยนะครับ ทำตาโตเลยนะครับ ได้เดินกับพ่อควานนะครับ ดูครับ ดันอย่างเดียวครับ <laughs> เราจะผ่านพังฟ้าใสด้วยนะครับ ประมาณ1 กิโลได้ครับ เอา เฮ้ย ตรงนั้นนะครับจะเป็นที่ล่ามของแม่พังฟ้าใสนะครับ ไม่รู้ว่าคุณตาเอาไปไหนแล้ว คุณตาน่าจะเอาพังฟ้าใสออกไปเดินออกกำลังกายนะครับ วันนี้ไม่เห็นนะครับ แต่คุณตาก็ตัดหญ้ามาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ยาย่าดันพ่อควานอย่างเดียวเลยนะครับ ดีใจนะครับที่ได้ออกเดินคู่กันกับพ่อควานนะครับ ยาย่าดีใจนะครับ โอ้ตะป๊อบ โอ้ยาย่าเดินเร็วมากเลยนะครับ คงจะดีใจใหญ่นะครับ ได้เดินกับพ่อควาน ยาย่าน้อยใจน้องชายหรือเปล่าเนี่ย เห็นแต่พ่อควานจับแต่น้องชายนะครับ ไม่เคยได้จับยาย่าเลย มีแต่แม่ควานนะครับ รับหน้าที่ <laughs> จับยาย่าแทนนะครับ เป็นควานจำเป็นนะครับ เป็นแม่ควานจำเป็นค่อย ค่อยๆหน่อยยาย่าพ่อควานเดินไม่ทัน โอ้โหเดินแข่งกับยาย่านะครับ หอบขึ้นเลยนะครับพี่ FC ค่อยๆเดี๋ยวพ่อควานเดินก่อน เฮ้าเฮ้าเฮ้า มามามา โอ้โหเดินตามหลังยาย่าไม่ได้นะครับ ยาย่าเดินเร็วมากเลยนะครับพี่ FC ต้องให้ยาย่าอยู่ข้างหลังครับค่อย โอ้โห พ่อควานก็เพิ่งจะโอเคขึ้นบ้างครับ ก็ยาย่าเดินเร็วมากเลยครับ นะครับ หลังจากที่เรา ได้เดินกันมาระยะทางก็ไกลพอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็ถึงที่หมายแล้วนะครับ สนุกใหญ่เลยนะครับ ดูครับ โอ้โห ล้างอัดฉีดครับ ถูต้นไม้นะครับ นี่ ต้นยางนะครับ ต้นยางใหญ่ ก็ต้นยางนี้มันจะถู สนุกกว่านะครับ มันจะมีคือเปลือกของต้นยางมันจะเป็น เนื้อครับมันจะเป็นรอยร้าวๆยึกยักยึกยัก คือมันจะสะดวกแล้วก็สนุก ต่อช้างนะครับ ช้างก็จะได้ถูและขี้ไคลก็จะได้ออก รวมทั้งเห็บเหานะครับ ก็จะได้หลุดไปด้วย ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ผมจากพี่ๆ FC นะครับ ที่ได้ เป็นห่วงพ่อควานนะครับ และเป็นห่วงครอบครัวของพังยาย่าพลายน้ำโชคนะครับ เป็นห่วงครอบครัวของเรานะครับ ก็ตอนนี้พ่อควานก็อาการก็ดีขึ้นบ้างแล้วครับ ก็น่าจะอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ พ่อควานก็ดีขึ้นบ้างแล้วนะครับ ผมก็พายาย่านะครับ มา เดินเที่ยวป่านะครับ ออกกำลังกายแล้วก็มาขัดตัวนะครับ อาบน้ำถูต้นไม้ผ่อนคลายนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆ FC อีกครั้งนะครับ ผมที่เป็นห่วงพ่อควานนะครับ เป็นห่วงครอบครัวของเรา ก็พ่อควานก็ จะทำคลิปนะครับน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับผมตอบแทนพี่ๆ FC นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมที่เป็นของครอบครัวของคุณญาญ่าพลายนำโชคนะครับ <laughs> ถูต้นไม้เลยยาย่า ถูแล้วจะได้ดำๆแล้วจะได้ดำๆเงา เงาวับเลยยาย่า โอ้โหดูครับเต็มที่เลยครับ ลูกสาวของพี่ FC นะครับลูกสาวคนโตครับ ส่วนลูกชายคนเล็กอยู่บ้านนะครับผมก็อยู่กับแม่ควานนะครับ <laughs> เมื่อกี้แม่ควานก็เพิ่งโยนหญ้าให้นะครับกวาดขี้ช้างแทนพ่อควานนะครับก็พ่อควาน เพิ่งจะโอเคก็แม่ควานก็ ช่วยกวาดขี้ช้าง ช่วยเก็บกวาดที่นอนของน้องๆนะครับแล้วก็โยนหญ้าให้นำโชคนะครับพ่อควานก็เลย พาพี่ยาย่ามาเดินออกกำลังกายนะครับแล้วก็มาถูตัวนะครับ ก็กลัว พี่สาวขี้งอนนะครับจะอิจฉาน้องนะครับเห็นแต่พ่อควานจับแต่น้องชาย <laughs> ก็เลยวันนี้ก็ จูงยาย่าบ้างครับ เดี๋ยวรอบหลังก็จะพานำโชคมานะครับ วันนี้ให้พี่ยาย่าปลดปล่อยบ้างครับ ปลดปล่อยก่อนนะครับ <laughs> ดูนะครับนานได้ออกมาทีครับ ยาย่าเอ้ยอย่าลงไปนะมานี่มานี่เลย เล่นดินนะครับถ้าตัวเปียกแล้วก็จะเล่นดินนะครับ ให้มาถูนะยาย่าไม่ได้ให้มาเล่นดินนะยาย่า ดูครับ ร่าเริงใหญ่เลยนะครับ ชอบครับถ้าแบบนี้ยาย่าบอกชอบนะครับ ถูกใจหนูมากเลยพ่อ ต่อไปพ่อจับหนูบ่อยๆนะอย่าจับแต่น้องนะหนูอิจฉานะพ่อ <laughs> หนูไม่ค่อยปลื้มพ่อนะตั้งแต่น้องเข้าโรงเรียนแล้วน้องพ่อจับแต่น้องเลย ไม่ค่อยจับหนูเลย <laughs> ยาย่าบอกแม่ควานจับหนูหนูไม่ชอบให้แม่ควานสั่งแม่ควานสั่งหนูไม่ได้สั่งได้แต่พ่อควานนะครับ <laughs> ถ้าพ่อควานแล้วแต่จะสั่งเลย ทำตามคำสั่งทุกอย่างยาย่าบอก ถ้าแม่ควานยาย่าบอกไม่ค่อยโอเค จับได้ก็จับได้งั้นๆแหละ <laughs> ขี้งอนนะยาย่า ถูยาย่าเอ้ยถูแล้ว โอ้ตัวดำปึ๊บเลยครับ โอ้ดูครับช้างตกมันนะครับ อาละวาดเลยครับ โดนน้ำนะครับนานๆโดนน้ำทีนะครับอาละวาดแล้วครับยาย่า <laughs> มีเสียงเปรี้ยวด้วยนะครับ ถูกใจนางจังเลยนะครับน่าจะถูกใจนางพอดูแล้วครับ นางชอบแบบนี้ <laughs> ยาย่าบอกหนูชอบแบบนี้พ่อ โอ้โห ดูครับกระพือใบหูใส่เลยครับกางใบหูใส่พ่อควานนะครับ โอ้โหน่าจะตกมันหรือเปล่ายาย่า ไม่ใช่ตัวผู้น่าจะตกมันได้ไงยาย่า อย่าทำแบบนี้สิพ่อควานกลัวเหมือนกันนะ ไม่เอานะยาย่าอย่าร้องเปรี้ยวอย่างนี้สิ รู้สึกใจคอไม่ค่อยดีเลยนะครับกลัวครับจะเอาไปถึงบ้านหรือเปล่าครับ โอ้โหตกมันแล้วครับ <laughs> โอ้โหอาการแบบนี้นะครับเล่นกลนะครับถ้าเล่นกลแบบนี้ถ้าโซ่ขาดขึ้นมาพ่อควานจะไปไล่จับเอาที่ไหนนะครับ ดูเอาครับพี่พี่ FC ถ้ายาย่าโซ่ขาดมานี่พี่พี่ FC ต้องช่วยไล่จับนะครับไม่รู้จะไปจับเอาที่ไหนนะครับ ดูนางแล้วค่อนข้างจะ ปลื้มนะครับนางชอบแบบนี้มากครับดูครับ ก็ขอบคุณพี่ๆ FC ครั้งนะครับผมที่ส่งกำลังใจมาให้กับพ่อควานนะครับผม ก็แล้วก็เป็น ของครอบครัวของเรานะครับครอบครัวพังยายาพลายน้ำโชคนะครับผมก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ดูครับโซ่จะขาดหรือเปล่าครับ ดูครับดูครับอาละวาดแล้วครับ ดูครับพี่พี่ FC ดูครับนานๆนางจะได้ นางอ้วนนะครับนางอ้วนตุลุของเราครับจะได้ออกมาทีนะครับดูครับ จับเต็มเลยนะครับดูครับ ยายาเอ้ยพ่อพามาถูต้นไม้นะลูก ไม่ได้ให้มันเล่นดินนะลูกโอ้โหดูครับตัวแดงแล้วครับดูงวงครับ นางชอบนะครับยายา <laughs> ส่งเสียงร้องแล้วครับ ก็ที่พ่อควานต้องล่ามโซ่นะครับต้องล่ามโซ่ให้น้องถูต้นไม้อย่างนี้นะครับก็ ในละแวกนี้นะครับผมก็มีช้างเชือกใหญ่อยู่เยอะครับ ช้างที่ตกงานนะครับก็บางท่านก็ไม่มีที่ล่ามนะครับไม่มีเนื้อที่ก็เอามาล่ามไว้ละแวกนี้นะครับเยอะช้างใหญ่ เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการ safety นะครับเพื่อเป็นการระวัง ช้างของเราเองนะครับก็ต้องล่ามไว้อย่างนี้นะครับเพื่อให้ถูกับต้นไม้ถ้าเราจะปล่อยถูปล่อยถามว่าปล่อยได้ไหมปล่อยได้นะครับ ปล่อยถูได้แต่ต้องไม่มีช้างเชือกใหญ่นะครับอยู่ละแวกนี้เผื่อบางครั้งนะครับน้องช้างเล่นไปเล่นมาก็จะเตลิดนะครับถูไปถูมาเตลิดเล่นกลร้องเหมือนเปรี้ยวเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็น้องก็อาจจะวิ่งเตลิดไปได้ แต่ถ้าวิ่งเตลิดในหน้าที่นั้นถ้าไม่มีช้างเชือกใหญ่อยู่ในละแวกนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าวิ่งเตลิด ขึ้นมาตอนไหนมีช้างเชือกใหญ่อยู่ในละแวกนี้นะครับ ก็จะเป็นอันตรายกับน้องช้างของเรานะครับเป็นอันตรายกับช้างเล็กนะครับ เพราะช้างเชือกใหญ่บางเชือกจะไม่ชอบช้างเล็กนะครับ ก็จะอาจจะทำร้ายช้างตัวเล็กได้ เราก็ต้องล่ามโซ่ไว้ก็ประมาณสัก3 เมตรนะครับเพื่อให้น้องได้ถูต้นไม้ น้องก็ สะดวกนะครับไม่เป็นไรนะครับสะดวกถูได้วิ่งเล่นได้นะครับ ยาวพอสมควรนะครับ แต่ถ้าตอนไหนที่ไม่มีช้างเชือกใหญ่อยู่ในละแวกพ่อควานก็จะปล่อยให้ถูตามปกตินะครับไม่ได้ล่ามไว้ แต่ทั้งทีนี้เป็นการ safety นะครับกันดีกว่าแก้นะครับเผื่อน้องถูไปถูมานะครับช้างเด็กก็ยังว่านะครับ มันไม่เหมือนช้างที่มีอายุนะครับช้างเด็กเขาถูไปถูมาเตลิดนะครับวิ่งเข้าป่าไปเลยนะครับ ก็กลัวไปเจอช้างเชือกอื่นนะครับเชือกใหญ่หรือช้างงาเป็นต้นช้างตัวผู้ก็อันตรายกับช้างเรานะครับกลัวไม่ชอบช้างเด็ก ก็สิ่งที่ไม่อาจเกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้นได้นะครับก็เพราะฉะนั้นพ่อควานก็ กันไว้ก่อนนะครับก็เอาโซ่นะครับล่ามไว้ล่ามห่างล่ามยาวประมาณ3 เมตรนะครับให้น้องถูกับต้นไม้และให้น้องวิ่งเล่นแบบนี้นะครับ ถูกใจมากเลยนะครับถูกใจย่าๆมากเลย เดี๋ยววันหน้านะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาน้องน้ำโชคมาถูบ้างนะครับ ดูลูกสาวของแม่แม่ FC นะครับดูเอาครับ <laughs> ลูกสาวของพี่พี่ FC เนี่ยเล่นได้สะใจมากเลยนะครับดูครับ ทั้งเล่นทั้งสปาโคลนเองเป็นในตัวเลยนะครับ ดูครับ ชอบมากถูกใจน้องมาก ย่า <laughs> ถ้าพ่อควานทำเสียงเรียกไม่ได้นะครับได้ยินเสียงพ่อควานเรียกไม่ได้ ก็จะเรียกตอบกลับพ่อควานทันทีนะครับติดพ่อควานมากนะครับเชือกนี้ก็ดูพ่อควานจะทำให้ดูอีกครั้งนะครับยาย่า ยาย่า ดูครับถ้าพ่อควานเรียกนี่จะติดพ่อควานมากดูครับ จะดิ้นไปดิ้นมาเลยนะครับยาย่า ยาเอ้ย <laughs> นางติดพ่อควานมากเลยนะครับ เฮ้ย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็พ่อควานก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอบคุณพี่ๆ FC อีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่เป็นห่วงครอบครัวของเรานะครับที่เป็นส่งกำลังใจมาให้พ่อควานนะครับ เป็นห่วงครอบครัวของเรา ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพังยายาแพลนำโชคด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ ขอบคุณค่าก่อนยาย่าแล้วขอบคุณค่าก่อนแล้ว ขอบคุณค่า เสียงด้วย ยาย่าบอกไม่สนแล้วจ้า <laughs>